สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอดินอินเทิร์น ในสารดิน ในวันนี้หมอดินอินเทิร์นจะมาชี้แจงเรื่องช่องทางหลักของกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน ที่หมอดินอินเทิร์นได้รับมอบหมายเพื่อสร้างความเข้าใจในการใช้ผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดิน สร้างการสื่อสารระหว่างกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินกับเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินในระดับภูมิภาค ผ่านคอนเทนต์ต่างๆ ดังนี้ สารดินนำเสนอความคืบหน้าโครงการวิจัยและผลิต พด13 ไมคอร์ไรซาสำหรับข้าวโพด และพด14 ไตรโคเดอร์มาแบบผงละลายน้ำ เรื่องใต้ดิน นำเสนอเทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดินที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก รวมถึงข้อควรระวังในการใช้ผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดิน คำถามใต้ดิน ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดิน และรอบรั้ว กทช นำเสนอเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน ติดต่อสอบถาม กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน กรมพัฒนาที่ดิน 2003/61 ถนนพหลโยธิน แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 โทรศัพท์ 02-5790679 และ 02-5792875
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของหมอดินอินเทิร์นแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า หากเพื่อนๆสงสัยก็สามารถเม้นถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ